สวัสดีครับ ผมดร.กัน สุรสารครับ การพูดคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ ประเด็นที่ผมจะได้หยิบขึ้นมาพูดคุยกับท่าน ผมตั้งชื่อประเด็นเอาไว้ว่า สู้หัวชนฝาครั้งนี้ผลลัพธ์จะไม่เหมือนเดิม ก็ ท่านเดาได้ไหมครับ ว่าใครครับที่สู้หัวชนฝา แล้วก็ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนเดิมนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเดาไม่ได้หรือเดาได้เดี๋ยวก็คุยกันเลยนะครับ การพูดคุยในวันนี้นะครับ คนที่ผม หมายถึงว่าสู้หัวชนฝานั้นก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยก็คือคุณทักษิณชินวัตรครับ คำพูดหัวชนฝานี้ก็เป็นคำพูดของคนที่เคยทำงานร่วมกับ อดีตนายกทักษิณมาพอสมควรครับเขาก็บอกเขารู้ดีว่าในทุกครั้งของการสู้ของคุณทักษิณนั้น ก็จะสู้แบบเทบทหน้าตัก หรือเรียกว่าสู้แบบหัวชนฝานั่นเองนะครับ อันนี้ก็ เข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่านะฮะแต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะฮะจากการสู้แบบหัวชนฝาในครั้งนี้ทำไมจึง ผมจึงบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะเริ่มต้นนะการพูดคุยในคลิปนี้ด้วยการย้อนอดีตเล็กน้อยครับ นะก็คือย้อนไปถึงเรื่องการต่อสู้ทางการเมืองของคุณทักษิณ หลังที่คุณทักษิณถูกทำรัฐประหาร คุณทักษิณนั้นนะสู้ทางการเมืองมาโดยตลอดนะครับ ในบริบทที่ตัวคุณทักษิณเองนี่นะครับ หนีคดีอยู่ในต่างประเทศ ก็ ผมเรียกการต่อสู้ในลักษณะอย่างนี้ครับอันนี้เป็นคำเรียกส่วนตัวของผมนะว่าเป็นการต่อสู้แบบทักษิณคิดจุดจุดจุดทำ นะครับก็หมายความว่าการต่อสู้ในทุกครั้งนะครับ ที่จะพูดถึงต่อไปนี้ ก็เป็นล้วนเป็นสิ่งที่ มีคุณทักษิณอาจจะเป็นต้นคิดหรืออาจจะคิดหรืออาจจะสนับสนุนก็แล้วแต่ครับผมก็เลยเรียกว่าเป็นการต่อสู้หัวชนฝาแบบทักษิณคิดจุดจุดจุดทำนะครับ ก็มีคุณทักษิณนั้นเป็นเรียกว่าเป็นมันสมองหรืออาจจะเป็นผู้สนับสนุน นะครับ เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ การต่อสู้หัวชนฝา นะฮะ ครั้งแรก นะที่อาจจะมีคุณทักษิณนั้น เกี่ยวข้องอยู่ด้วยคือทักษิณคิดนะก็คือ คุณทักษิณคิดครับอยู่ต่างประเทศ แล้วก็คุณเนวินนั้น เป็นคนทำคุณเนวินเป็นคนทำหรือมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเดินเกมการเมืองอยู่ในประเทศก็ได้นะครับก็เดินเกมการเมืองอยู่ในประเทศครับ นะฮะก็ การเดินเกมของคุณเนวินนั้นก็ทำให้ประเทศไทยเรานั้น มีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อสมัครสุนทรเวชครับ ภายใต้พรรคการเมืองที่พรรคประชาชน ก็ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ของประเทศไทยโดยท่านสมัครเองนั้นท่านก็ประกาศชัดเจนว่าท่านเป็นนอมินีของคุณทักษิณนะครับ แต่น่าเสียดายครับที่รัฐบาลของคุณสมัครสุนทรเวชนั้นก็ปฏิบัติหน้าที่หรือทำหน้าที่บริหารประเทศได้ในระยะเวลาสั้นๆครับเพราะในที่สุดนั้น ท่านสมัครหรือคุณสมัครเองนั้นก็ ถูก ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เรียกว่ามีคำวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งหน้าที่นายกรัฐมนตรีส่วนเรื่องอะไรนั้นมันเป็นข่าวอยู่แล้วครับผมจะไม่พูดถึงครับ เมื่อคุณสมัครต้องลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับก็มีคุณสมชัยวงศ์สวัสดิ์ครับซึ่งก็เป็นน้องเขยของคุณทักษิณนั้นขึ้นมาเรียกว่ารับไม้ต่อเป็นนายกรัฐมนตรีต่อครับแต่ตรงนั้นก็มีช่วงเป็นเรื่องของความวุ่นวายพอสมควรในบ้านเมืองนะครับคุณสมชัยเองก็เป็นนายกเรียกว่า ระยะสั้นๆครับ นะดูเหมือนนะครับว่าจะไม่ได้เข้าไป บริหารราชการในตำแหน่งนายกที่ทำเนียบรัฐบาลเลยครับในที่สุดนั้นพรรคประชาชนก็ถูกยุบพรรคไป นะเมื่อพรรคประชาชนถูกยุบพรรคไปครับนะก็ การต่อสู้ในลำดับต่อมาที่เรียกว่าเป็นการต่อสู้แบบหัวชนฝาของคุณทักษิณนั้นก็ยังคงมีการต่อสู้อยู่นะครับโดยตัวคุณทักษิณเองก็ยังคงอยู่ต่างประเทศครับแต่ว่าในการต่อสู้คราวนี้ก็จะมีประชาชนครับ ที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ ออกมาต่อสู้นะครับ จะเรียกว่าต่อสู้ ให้คุณทักษิณก็ได้ครับ นะก็ยังคงเป็นการต่อสู้ นะแบบที่เรียกว่าทักษิณคิดแต่คราวนี้มีประชาชนคนเสื้อแดงมาต่อสู้แทนครับ นะคุณทักษิณก็เดินเกมอยู่นอกประเทศเหมือนเดิมครับ นะสามารถสั่งการได้สามารถที่จะให้ความคิดเห็นได้และสนับสนุนสิ่งต่างๆให้กับคนเสื้อแดงได้ครับ การต่อสู้ของคนเสื้อแดงในขณะนั้นก็เป็นการต่อสู้บนถนนนะครับเป็นส่วนใหญ่ นะขึ้นเวทีปราศัยเดินถนนไปประท้วงนู่นประท้วงนี่ครับนะนายว่าเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย แล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณทักษิณไปด้วยนะครับเพราะว่า พวกเขามองว่าคุณทักษิณนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นการถูกยึดทรัพย์สินหรือการถูกทำรัฐประหารก็ตามแต่นะครับเขาก็มาเรียกร้องให้กับคุณทักษิณนะครับ สุดท้ายครับ ก็ จบลงที่ ถูกสลายการชุมนุม นะฮะ น่าจะเป็นประมาณปี 2553 หรืออย่างไรเนี่ยนะครับก็มีคนเสื้อแดงนั้นเสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมนั้นเกือบเกือบ100 คนนะถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ 99 คนครับแต่มีผู้บาดเจ็บนะน่าจะเกือบ 2,000 คนครับ เรื่องนี้ในสมัยนายกยิ่งลักษณ์ก็ได้มีการชดเชยเงิน นะครับให้กับ ญาติของคนที่เสียชีวิตและก็คนที่ได้รับบาดเจ็บไปแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่คือทักษิณคิดคนเสื้อแดงทำก็เป็นการต่อสู้นะอีกวาระหนึ่งที่สำคัญที่เรียกว่า สู้แบบหัวชนฝาของคุณทักษิณเช่นเดียวกันครับ ในอีกวาระหนึ่งครับนะที่เป็นการสู้แบบหัวชนฝาแต่คราวนี้นะครับเป็นการต่อสู้นะครับในปี 2554 นะก็เป็นการเลือกตั้งทั่วไปครับ ซึ่ง ในที่สุดนั้นนะก็ เราได้นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย นะในสังกัดพรรค เพื่อไทย นะซึ่งแน่นอนครับก็ต้องเป็นทักษิณคิดเพื่อไทยทำอย่างแน่นอนนะครับการรณรงค์หาเสียงก็อยู่ภายใต้สโลแกนนี้แหละครับชัดเจนครับทักษิณคิดเพื่อไทยทำนะจนทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นได้สส มาเป็นลำดับหนึ่งสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้มีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยชื่อ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งก็ทำหน้าที่บริหารประเทศอยู่2 ปีกว่าๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ถูกทำรัฐประหารนะฮะซึ่งนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะนี่แหละครับทำรัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์เองก็หนีออกไปอยู่ต่างประเทศครับ ครับการต่อสู้แบบหัวชนฝาที่ผมพูดมานะครับ ทั้ง3กรณีดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับ ก็ทุกครั้งครับนะคุณทักษิณก็เทหมดหน้าตักแหละครับ นะแต่ขึ้นอยู่กับบริบทของการต่อสู้ว่ามันอยู่ในบริบทไหนจะเทบทหน้าตักอย่างไรจะสู้อย่างไรนะจะมีแนวทางแนวคิดอย่างไรก็ เรียกว่าคุณทักษิณนั้นอยู่ต่างประเทศแต่ก็มีตัวแทนที่จะทำแทนที่จะต่อสู้แทนครับต่อสู้แบบหัวชนฝานะฮะ โดยตัวคุณทักษิณอยู่ในต่างประเทศนะครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นงานต่อสู้ โดยใช้ตัวแทนก็ได้นะครับนะ ซึ่งถ้า มันเกิดอะไรขึ้นจากการต่อสู้นั้นเนี่ยนะครับ นะแน่นอนครับคุณทักษิณก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เพราะไม่ได้ทำเองครับแต่จะมีคนทำแทนครับ นะไม่ต้องรับผิดชอบในทางกฎหมายนะแต่ว่าในทางพฤตินัยนั้นนะผมก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศครับรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตามที่ผมกล่าวมานั้นนะครับมันก็เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคุณทักษิณนะอย่างแน่นอนนะครับเรียกว่า อาจจะทั้งให้แนวคิด ให้แนวทางหรือสนับสนุนอะไรต่างๆอยู่เบื้องหลังก็ได้นะครับ ครับ นั่นคือ ทักษิณคิดจุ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 ดทำเป็นการต่อสู้แบบหัวชนฝาของคุณทักษิณในบริบทที่คุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ นะครับ ผลลัพธ์เกิดอะไรขึ้นคุณทักษิณไม่ต้องรับผิดชอบในทางกฎหมายแต่ก็หนีไม่พ้นที่จะต้องรับผิดชอบในทางพฤตินัยนะครับ แต่ว่าการสู้แบบหัวชนฝาในครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันก็ ต่างไปจากการสู้แบบหัวชนฝาที่ผมกล่าวมาเมื่อครู่นี้ครับก็คือคุณทักษิณเนี่ยนะครับ อยู่ในประเทศไทย อยู่ในประเทศไทยนะครับเป็นการต่อสู้ที่คุณทักษิณอยู่ในประเทศไทย นะแล้วก็ สู้ด้วยตัวของคุณทักษิณเองครับ เป็นการต่อสู้ในประเทศไทยที่มี ที่ตัวคุณทักษิณเป็นคนสู้เองนะครับนะ ก็จะมี ผล นะผลหรือผลลัพธ์ที่มันตามมานั้นนะครับมันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่อาจจะกระทบไปถึง หลายคนหลายฝ่ายหลายบุคคลหลายคณะหลายกลุ่มด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณทักษิณเอง นะหรือตัวลูกสาวคนเล็กซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในขณะนี้ หรือพรรคเพื่อไทยนะครับ รัฐบาล ที่บริหารประเทศอยู่ในขณะนี้ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ นะอาจจะหมายรวมไปถึงครอบครัวชินวัตรด้วยก็ได้ครับ นะบุคคลหรือนะคนต่างๆเหล่านี้ นะครับ หนีไม่พ้นหรอกครับที่จะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเรียกว่า เป็นเดิมพัน ในการต่อสู้ของคุณทักษิณในครั้งนี้ด้วย นะซึ่งผมเรียกว่าเป็นการต่อสู้แบบหัวชนฝานะซึ่งต่างไปจากที่ผ่านมาก็คือเป็นการต่อสู้ที่ คุณทักษิณอยู่ในประเทศไทยและลงมือต่อสู้ด้วยตัวคุณทักษิณเอง ดังนั้น นะผลลัพธ์ของการต่อสู้ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้มันจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากถูกไหมครับ คดีแรกครับที่คุณทักษิณต่อสู้ นะอย่างหัวชนฝาอยู่ในขณะนี้ ก็คือคดีชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ซึ่งโดยสรุปนั้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะครับ ได้นัดพร้อมแล้วก็ ไต่สวน นะฮะนัดแรกในวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568 นะครับ ส่วนอีกคดีหนึ่งนั้นก็คือคดีที่คุณทักษิณถูกกล่าวหาหรือถูกฟ้องว่า กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับซึ่งกองทัพบกเป็นผู้ฟ้องเนี่ยนะครับ แล้วก็คดีนี้ศาลอาญาได้นัดให้มีการไต่สวนพยาน นะ นัดแรกครับ ดูเหมือนจะเป็นต้นเดือนกรกฎาคม แล้วก็จะไต่สวนนะพยานไปเรื่อยๆทั้งพยานโจทก์และพยานจำเลยติดต่ออย่างต่อเนื่องไปจนกว่ามันจะ จบ เสร็จสิ้นการ สืบการไต่สวนพยานนะครับซึ่งก็คงใช้เวลาไม่นานนะครับ ครับในคดีชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับ ว่ากันนะตั้งแต่นะครับการที่ศาลฎีกา นะ เห็นว่า มีความปรากฏว่า คุณทักษิณเนี่ยนะครับอาจไม่ได้ถูกนำตัวไปขังคุก ตามหมายขังของศาล นะครับ เมื่อคดีถึงที่สุด ศาลท่านใช้คำพูดว่าเมื่อความปรากฏนะครับนะ ศาลก็สั่งครับสั่งให้ นะปปช.ซึ่งเป็นโจทก์ คุณทักษิณซึ่งเป็นจำเลย แล้วก็ บุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร อธิบดีกรมราชทัณฑ์ รวมไปถึงแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจครับให้บุคคลเหล่านี้ชี้แจงครับส่งคำชี้แจงแล้วก็ พยานหลักฐานทั้งหลาย ที่มีอยู่เนี่ยนะครับมาให้กับศาลครับ นะภายใน 30 วัน นะเพื่อที่ศาลจะได้นำไปประกอบนะการไต่สวนคดีในวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ ครับนะอันนี้คือคำสั่งของศาลนะครับนะ แล้วก็ นอกจากนี้ครับเมื่อ วันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยของเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ นะ ก็ได้มีมติของแพทยสภาออกมาว่า นะแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการที่ เกี่ยวข้องกับการส่งตัวคุณทักษิณจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครับซึ่งก็อยู่ยาวนานถึง 180 วันจะเป็นเรื่องเป็นราวกันเนี่ยบานปลายมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ นะแพทยสภาก็มีมติเพราะว่าแพทย์มีแพทย์ 3 ท่านครับ ที่ทำผิดจรรยาบรรณวิชาชีพเวชกรรมของแพทย์ ก็สั่งลงโทษนะ เป็นการลงโทษภาคทัณฑ์แพทย์ 1 ท่าน แล้วก็ลงโทษพักใบอนุญาตนะแพทย์ 3 ท่าน อันนี้ก็ เป็น มติของแพทยสภานะครับ ซึ่งจากมติของแพทยสภา ดังกล่าวเนี่ยนะครับ แล้วก็การที่ศาลสั่งให้ปปช.นะซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยนะครับ จะต้องไปศาลในวันที่ 13 มิถุนายนเนี่ยนะครับ ผมมองว่ามันก็เสมือนกับเป็น ตัวเร่งปฏิกิริยาครับเป็นตัวแคตตาไลท์ ให้ปปช.เนี่ยนะครับ ทำงานให้เร็วขึ้นครับ เพราะว่าเรื่องราวที่มันค้างคาอยู่ที่ปปช.เนี่ยนะครับ นะปปช.ก็ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนเรื่องนี้เรื่องชั้น14นี่นะครับ ซึ่งอนุกรรมการเขาก็ไต่สวนไปจนกระทั่งได้ความได้ข้อสรุปว่าแล้วก็ชี้ในเบื้องต้นในนามของคณะอนุกรรมการว่ามีข้าราชการ12คน นะครับ นะซึ่งอยู่ที่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพคือเป็นข้าราชการของกรมราชทัณฑ์กับ โรงพยาบาลตำรวจรวมกันนะ12คนนะครับ นะว่ามีความผิดนะตามเรื่องที่มีผู้ไปร้อง แล้วก็ส่งเรื่องนี้เข้าที่ประชุมของปปช.ชุดใหญ่เรื่องมันก็เดินช้าเดินไม่เร็วนะครับจะด้วยติดขัดด้วยอะไรนั้นก็ไม่ทราบ แต่ว่าพลันที่ศาลรัฐธรรมนูญโทษพลันที่ แพทยสภานะครับได้มีมติ นะดังกล่าวออกมานั้นผมมองว่ามันก็เหมือนกับมติดังกล่าวนั้นเป็นตัวเร่ง นะ ปฏิกิริยาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นตัวแคตตาไลท์ทำให้ปปช.นั้นต้องมีการดำเนินการให้เร็วขึ้นให้ทันกับวันที่จะต้องไปชี้แจงต่อศาลครับก็ดังจะเห็นว่าปปช.โดยคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่นั้นก็น่า ตามข่าวก็ว่ามีการเรียกนะครับข้าราชการทั้ง12ท่านเนี่ยนะครับไปไต่สวนหรือไปสอบปากคำ ผมไม่ทราบว่าจะทำเสร็จทันหรือเปล่านะ แต่ว่าก็คงชักช้าไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ผมมองว่าการที่ ศาลนัดพร้อมแล้วก็อาจจะมีการไต่สวน นะเรื่องราวของชั้น14หรือเรื่องราวของการที่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพส่งตัวคุณทักษิณไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับศาลท่านอาจจะนะครับอันนี้เป็นเรื่องของศาลเราไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่ว่าโดยส่วนตัวนั้นผมมองว่าศาลอาจจะ เรียก เวชระเบียนจากโรงพยาบาลตำรวจครับ หรือเรียกภาพถ่ายจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งตามระเบียบนั้นจะต้องถ่ายภาพ คุณทักษิณซึ่งอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจนานถึง180วันต้องถ่ายภาพทุกๆ2ชั่วโมงนะครับส่งไปไว้ที่เรือนจำนะศาลท่านอาจจะเรียกก็ได้ครับหรือเรียกดูวิดีโอวงจรปิดที่ชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจครับ นะแล้วก็อาจจะเรียกมติของแพทยสภาหรือนะผลการไต่สวนของอนุนะกรรมการแพทยสภา นะ ไปก็ได้ครับไปประกอบครับ หรือจะเรียกอื่นๆตามที่ศาลท่านเห็นสมควรซึ่งผมก็ไม่ทราบนะผมก็วิเคราะห์ในมุมมองของชาวบ้านทั่วๆไปครับว่าศาลท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกสิ่งเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณาไต่สวนของศาลในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ เช่นกันนะครับ ล่าสุดนั้นมันก็มีข่าวนะครับนะผมเข้าไป search ดูแต่ไม่เห็นครับมีข่าวว่าศาลมีหมายเรียกให้คุณทักษิณนั้นไปขึ้นศาลในวันที่ 13 นะครับแต่ว่าพอเข้าไป search ดูเห็นว่าเอาศาลไปแปะไว้ที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าครับแต่ผมก็ยังไม่เห็นนะครับแต่เป็นข่าวยืนยันออกมาเช่นนั้นนะครับถ้าศาลมีหมายสั่งหรือหมายเรียกดังกล่าวนั้นคุณทักษิณก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับยกเว้นมีเหตุอันจำเป็นจริงๆที่ศาลเชื่อนะครับ ครับ จากเหตุและปัจจัยที่ผมได้กล่าวมา ข้างต้นนี่นะครับ ผมพิจารณาแล้วนะครับโดยส่วนตัวนะอันนี้เป็นเรื่องความเห็นส่วนตัวครับไม่ได้มีบังอาจไปได้ไปก้าวก่ายกับผลการพิจารณาของศาลนะครับ จากเหตุปัจจัยต่างๆที่ผมได้กล่าวมานั้นนะ ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับรวมถึงบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ กับเรื่องของ การที่ไม่ปฏิบัติตามหมายขังของศาลนะถ้ามันเป็นความจริงว่านะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นมิได้ปฏิบัติตามหมายขังของศาลเมื่อคดีถึงที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับหรือมีความเป็นไปได้สูงครับ ที่ บุคคลต่างๆเหล่านั้นรวมถึงตัวคุณทักษิณเองด้วยเนี่ยนะครับจะถูกศาลสั่งลงโทษ ก็แล้วแต่ว่า ศาลจะสั่งลงโทษอย่างไรนะครับอันนี้นะครับ ซึ่งศาลจะสั่งลงโทษถ้าหากศาลเห็นว่า หมายขังของศาลนั้นไม่ได้รับการปฏิบัติ นะครับ ศาลอาจสั่งลงโทษได้นะครับ ครับก็ ในวันนี้ครับ ก็รอครับรอที่จะ ดูผลการ ไต่สวนของศาลในวันที่ 13 มิถุนายนคือเดือนหน้านะครับแต่ว่าทุกวันในขณะนี้ก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันเกือบทุกวันครับ ก็มีความคิดเห็น หลากหลายกันมากมายต่างมุมมองนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นการ แสดงความเห็นว่าเอ๊ะวันที่ 13 นี้คุณทักษิณจะไปศาลหรือไม่ไป ก็มีการพูดเรื่องนี้กันมากนะครับผมเองก็เคยโพสต์เรื่องนี้ไป ในช่องนะฮะดร.กัน สุรสารเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นความเห็นครับซึ่งสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ นะ คือถ้าไม่ไปก็หมายความว่าคุณทักษิณหนีครับ เพราะถ้าท่านอยู่ในประเทศไทยนั้นนะมันก็ไม่ได้ครับต้องไปยกเว้นว่ามีสาเหตุอันจำเป็นจริงๆนะครับที่ศาลเชื่อว่าไม่สามารถไปศาลได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปถ้าไม่ไปและปกติดีก็คือหมายความว่าคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในประเทศไทยก็หมายความว่าคุณทักษิณหนีนะครับ หรือถ้าไม่หนีก็หมายความว่าคุณทักษิณพร้อมที่จะไปเผชิญหน้า นะ ความจริงในศาลครับ ไปเผชิญความจริงในศาลครับแต่ว่าโดยส่วนตัวของผมนะครับไม่ว่าคุณทักษิณจะไปหรือไม่ไปศาลก็ตามเนี่ยนะครับ การสู้หัวชนฝาของคุณทักษิณในครั้งนี้ ซึ่งผมบอกว่า มันเป็นการสู้ด้วยตัวของคุณทักษิณเอง ซึ่งแตกต่างไปจากในอดีตที่ผ่านมาที่คุณทักษิณสู้หัวชนฝาโดยตัวคุณทักษิณเองนั้นอยู่ต่างประเทศครับแน่นอนครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหรือผลลัพธ์ที่ตามมานั้นมันย่อมไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ นะคุณทักษิณจะไม่สามารถปฏิเสธ นะความรับผิดชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นในทางกฎหมายหรือในทางพฤตินัยได้ครับ เที่ยวนี้ผลลัพธ์มันจะไม่เหมือนเดิมครับ นะ คุณทักษิณนั้นจะต้อง รับผิดชอบ นะ ในทางกฎหมายไม่ว่าศาลจะสั่งอย่างไรก็ตามครับ นะแล้วก็ต้องรับผิดชอบด้วยตัวคุณทักษิณเองครับใครจะมารับผิดชอบแทนคุณทักษิณ ไม่ได้ ในทุกกรณีครับ เพราะนั้น คุณทักษิณนั้นสู้หัวชนฝามาโดยตลอดครับ ถึงวินาทีนี้ก็ยังสู้หัวชนฝาอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของมติของแพทยสภาซึ่งมันก็มีข่าวคราวว่าประธานสภาพิเศษนั้นกำลังพิจารณาอยู่เรื่องนี้อาจจะมีความเห็นวีโต้ หรือยับยั้งมติของแพทยสภาอะไรก็ว่ากันไปครับเราคาดเดาได้เราวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ว่าก็ต้องรอดู ว่าข้อเท็จจริงนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะคุณทักษิณนั้นสู้หัวชนฝาจริงๆแต่ว่าเที่ยวนี้นะครับ มันก็ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันจะไม่เหมือนเดิมครับ นะคุณทักษิณจะไม่สามารถปฏิเสธผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นในทางบวกหรือในทางลบก็ตามครับครับวันนี้ก็พูดคุยกับท่านเอาไว้เพียงเท่านี้ครับถ้ามีประเด็นใหม่ที่น่าสนใจผมก็จะหยิบขึ้นมาพูดเรื่องนี้อีกในอนาคตอันใกล้นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ